ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องเนวี่อีกแล้วเช่นเคย แล้วก็มาอยู่กับผมนี่คือคนไก่ด้านซ้ายมือนะครับผม ไปกันเลย รอบแรกผมจะเล่นเป็นปืน เอ สิบแปด ผมจะไม่เล่น เอ็ม ห้าร้อย นะครับ เอ้ย
Tak, aku tak dengar. Ni, ni, ni kau bila tak dengar, tak khabar.
นี่ครับ คน ไก่
Makan juga aku bangun dah tu.
ทีเดียวที่สุด คนไก่นะ
นี่นี่นี่
คนไก่ครับผมคนไก่เรียบร้อย
นี่ ก่อนวายุพลังมาใหม่
คนไก่
เอาปืนอ่ะนี่นี่ที่
เรียบร้อย คนไก่ยืนนิ่งครับผม
ใหญ่เจ๊เลยเจ๊ไม่ชอบ
มีปืนเลยไหม
ยังไม่ทันยิงโจรยังไม่ทันมาโจรยังไม่ทันมา
ไม่ไงโจรอยู่นั่นน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ฆ่าตัวตายดิ
โอ้ไออะไรวะ โหดเกินโหดเกินเนาะโหดเกินเนาะโหดเกิน โหดเกิน สีแดงชนะ สีแดงชนะอีกแล้วโอ้ยอะไรวะ บ้านขึ้นต้นปีชนะอะไรวะ
ไอ้ไก่ซื้อของมาให้ ดิ มาคน
เหลือเวลาห้าสี่สาม สองหนึ่งศ
มาทิ้งของให้
ู นย์ไป
อ่ะ คุณไก่
เดี๋ยว ยิงแบบเกมเดียว
ขอบใจไอ้ไก่ อ้อโห เราก็จะไม่ว่าไอ้ เราก็จะไม่ว่าคุณไก่นะครับ ใจที่เอามาให้คุณ คนเก่ง แตก
ตายเลย ดูพี่บิ๊กนี่
หัวแตกหมดครับ
เยส มันมีอยากเล่นทีมแบบเนี้ย เล่นเล่น
ก็หัวแตกหมดอะครับ
เด็กอะ
ผมก็ไม่อยากว่าอะไรครับ
เด็กอะยังเล่นไม่ได้เลย
อืม
บาวินไปดูพี่บิ๊กเล่นดิ
ก็ผมโหดอยู่แล้วอะ
ดูพี่บิ๊กก็ได้นะพี่บิ๊ก
ก่อนพี่ไปก่อนเอ๊ะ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 
มาแล้ว
ไป คนเก่งก็มา ขวาเรา
เป็นเลี้ยงน้องคนเดียวตอน ตอนวิกอยากเรื่องมากดีเอออย่าพี่บิ๊กตีอะ
อุ้ยอุ้ยยิงเจ็บยิงเจ็บ ยิงเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าประมาทนะครับผม นั่นไง
ตามไปละ เออหดเกินเพื่อหดเกิน
เออ
เออ คืออย่างได้นะคือได้อะโหดเกิน
โหดไหมเหรอเพื่อน
โหดเกินไปโหดเกินไปครับ
เออ ใครอยากเอาก็เอาไป เหลือแต่คนไก่นะครับ
บอส
เหี้ยหายเนี่ยหลังมึงเนี่ยกูหน่อยดิ ชุบกูหน่อยที่โปรดเหี้ย
ช่วย ได้ก่อนเนี่ย
โอ้โหทำไมมึงไม่มามึงไม่มามาชุบกูเลยโหล เหี้ย โอ้
ก็ชุบเลย
มึงเพิ่งจะชุบกูเหรอไอ้สัตว์
ไม่ห้าม
กับเลยอะครับ
กากจัง
โอ้ โอ้ช่วย แต่
ก็ไก่อยู่นะ ไปหัดมาเล่นไปหัดเล่นมาใหม่นะเพื่อนกากไก่อยู่
ยายยาย ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร อะไร
โหดเอาเรื่องอืม โอ้
Ada kau nak.
อีกชุบอีก
ห่วย อุ้ย
อะไรเดี๋ยวเพื่อนเรา
มา
ตาย ชิบหาย สามต่อสองฟ้าจะ อะไรฟ้า ตังก็จะหมดแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะ
อะไร
เออผมก็เล่นอะไรของผมนะ
เออละหกร้อยอะไรวะ
โหลโหลโหลไปไปไปตังแล้วปะ ฮัลโหล
ตอนนี้คน
ซื้อสแน็คให้หน่อย
อันนี้ยังไม่ได้เลยไปใจพวกเราลุยกันได้ไอ้นี่มันไปเองเราเรา ก็แรกคือโอเค เดิน
ว่าคนอื่นไก่อีกเออ เอามาอื้อ
ผมหน่อย
โอเคสวยหกร้อยกว่าเนี่ย เราจุนายแล้ว อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเล่นปืนอะไร
จะดู
นั้น ใช้สองปืนอ่ะ
บาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันปีใหม่ บาย จุ๊บจุ๊บ ก็ กดแชร์และกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอภายในวันปีใหม่นะครับ ขอย้ำนะครับ บาย จุ๊บ